بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الحمد لله นะครับวันนี้ ก็ มาเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า นะครับสิ่งที่เห็นอยู่ในนี้นะครับอยู่ในขณะนี้ก็ ริมชายหาดชายทะเลนะครับแล้วก็ ที่ส่องออกไปนั้นก็มี ขุนเขา ต่างๆมากมายที่ รายล้อมอยู่นะครับนั่นก็คือ ความยิ่งใหญ่นะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าทุกสิ่งอย่างบน โลกใบนี้นะครับไม่สามารถที่จะ เกิดขึ้นมาเองได้ นอกจากจะมีพระผู้สร้างนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้นไม้ใบหญ้าบรรดาขุนเขาที่เราเห็นตระหง่านอยู่ใน ณขณะนี้นั้น ด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ต้นไม้ที่เราเห็นทุกต้นไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสน กี่ล้านต้นนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมานั้น ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถ สร้างได้เหมือนกับพระองค์ท่าน นะครับที่เราเห็นต้นไม้เห็นขุนเขาเห็นทะเล เห็นความยิ่งใหญ่นะครับจะทำให้เมื่อเราพิจารณาเมื่อเรามองสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับจะทำให้เรา รู้สึกว่านะครับ เรานั้นต่ำต้อยเหลือเกินนะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเราสามารถเราเป็นเพียงมนุษย์ ตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น นะครับ เรานั้นเป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆเท่านั้นนะครับในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สังเกตนะครับต้นไม้ใบหญ้าต่างๆมากมายต้นไม้แต่ละชนิดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมานั้นแต่ละชนิดนั้นก็มี รูปลักษณ์มีลักษณะแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลำต้น หรือเป็นผลนะครับก็ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจะเห็นได้ว่าต้นมะพร้าวก็ขึ้นแบบหนึ่งลำต้นก็เป็นแบบหนึ่งใบก็เป็นแบบหนึ่งต้นไม้อื่นก็เช่นเดียวกัน นะครับต้นไม้อื่นก็เช่นเดียวกัน มะพร้าวก็ไม่เหมือนกับมะม่วงนะครับมะละกอก็ แม้แต่เป็นมะละกอเหมือนกันถ้าหากคนละพันธุ์ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ทรงสรรสร้างนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นความงดงามยามเย็นนะครับพร้อมกับเมฆฝนที่ กำลังถาโถมเข้ามานะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ ลงมานิดๆนะครับมีฟ้าหน่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆนะครับถ้ามองเห็นไกลๆนู่นก็น่าจะ เหมือนกับมีฝนหลั่งลงมานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ พิจารณานะครับมองสิ่งต่างๆเหล่านี้มองสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างนะครับก็จะทำให้ อีหม่านของเราหรือการศรัทธาของเรานั้นก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับตามไปด้วยนะครับฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามองเราพิจารณาสิ่งรอบข้างนอกจากเราจะเห็นความงดงามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างแล้วมองเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของ การสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับมันก็จะทำให้อีหม่านหรือการศรัทธานะครับของเรานั้นเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับนี่เป็นทิวทัศน์ก็ ถ้าจะซูมมาใกล้ๆนะครับจะเห็น ชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนั่นก็เป็น ภูเขาที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็ไม่ไกลจาก สถานที่ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ และนี้นะครับก็เป็นรอบๆ